สวัสดีทุกคน ผมเจ็ดเอง วันนี้เราก็อยู่ที่เกมที่เราเล่นเป็นโลกอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยกับเจ้าโลกซอมบี้ที่เรายังค้างคากันไว้ part ที่แล้วเนาะโอเคไปลุยกันต่อเลยฮะแล้วถ้าเจ้าเป็นด็อกเตอร์ซอมบอสงั้นก็เป็นด็อกเตอร์ซอมบอสอ่ะสอง อ่าเป็นภาคสองครับเป็น สองจุดสอง เป็นจุดสองแล้วกัน เป็นตัวทดลองที่สองของเราตอนนี้เราเข้ามาในไอ้นี่แล้วเนาะเดี๋ยวเลือกเมืองกันลงก่อน อันนี้เป็นเอ่อซอมบี้เอเชียแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นซอมบี้ซอมบี้เอเชียกันในใน part นี้เป็นซอมบี้ประเทศไทย ผมก็ได้ไปนั่งอ่านคอมเมนต์หลายๆคนมาเนาะก็แนะนำวิธีการนู่นนี่นั่นของเจ้าตัวนี้เนาะ ก็เอาเท่าที่รู้แล้วกัน ตอนนี้ไวรัสของเราได้แพร่กระจายเข้ามาในแล้วฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของอ่าเขาเรียกว่าการแบบระบุประเภทของ ตัวของโรคนะว่าของโรคมันมีเขียนอธิบายว่ายังไงเกี่ยวกับโรคของเจ้าตัว อ่าไวรัสตัวนี้สำหรับเจ้าตัวของดรซอมบี้เนี่ยคือไวรัสที่มีความสามารถในการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วรวมถึงความต้องการในการเผาผลาญที่สูง แต่โครงสร้างทางพันธุกรรมเนี่ยยังคงเป็นปริศนาอยู่ ที่บอกนะครับ ตอนนี้มาลงที่ประเทศไทยนะคือส่วนที่เราจะอัพก็จะอัพเป็นตัวติดเชื้อทางด้านของตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรตัวน้ำลายไอตัวของเสลด มันไม่ใช่สารเสลดสิเขาเรียกว่ามันเป็น ตัวของสารน้ำลายอ่ะใช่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 เป็นเป็นน้ำลายถูกแล้วใครแล้วเราไปอัพเจ้าตัวของพาหะสัตว์เนาะ จริงๆถ้าเกิดคิดจริงๆนะตามของซอมบี้เราควรจะให้มันติดการทางน้ำลายจริงๆเราควรลงที่ประเทศจีนนะเขาจะได้ถมถุยกันนัวๆหน่อย แต่ลงประเทศไอ้นี่ก็ได้ฮะลงเอเชียก็ได้เราจะได้ไป ลามจีนได้ง่ายๆเดี๋ยวขอลงน้ำลายก่อนฮะน้ำลายนี่จะไปขั้นที่สองส่วนนี้จะเป็นทางของระบบอ่าเขาเรียกแล้วระบบทางเดินอาหารซึ่งจะทำให้เวลาเกิดการขับถ่ายเนี่ยจะมีตัวโอกาสการติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้น ใช่ใช่ใช่ ส่วนของที่นี้เราจะอัพเป็นทัวร์ของปากลงมานะฮะเราจะให้เขามีการแบบติดเชื้อทางปากเนาะ ที่เหลือก็ยังอย่าพึ่งไปยุ่งกับมัน ผมได้ไปลองเล่นมาอยู่ข้างๆหลายหลายๆรอบอยู่เพื่อทำการศึกษาโลกนี้ให้มันเข้าใจ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเข้าใจพอสมควรแล้วตอนนี้อัพอัพไปก่อนแล้วกันนี่ ถ้าเกิดเรามาทานน้ำลายเนี่ยมันจะปลดล็อกตัวของน้ำมาด้วยฮะซึ่งมันจะตรงกับ perk ที่เราเอามาซึ่งทำให้สามารถติดต่อทางน้ำได้สมมุติว่ามนุษย์เรามันแบบกินน้ำแบบขวดใช่ไหมแบบกินน้ำขวดอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเราไปแบ่งคนอื่นต่อคนอื่นก็ติดด้วยฮ่าฮ่าโอเคตอนนี้ผู้ติดเชื้อเริ่มที่สิบสี่คนแล้วครับ กดที่ ดี เอ็น เอ ฮะแล้วก็อัพไอตัวของเอา อี เอ็กซ์ พี ไปกดไม่ใช่ อี เอ็กซ์ พี สิเขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ point เนาะไปกดได้ตอนนี้แค่รอเวลาครับเดี๋ยวผมกดลงไปเร่งกดเร่งเลย เพื่อทำให้เราจะได้เก็บตัวไอ้นี่เราจะลงไอ้นี่เลยฮะทางน้ำให้มันเต็มก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาลงทางตัวของกระเพาะอาหาร อ่าไม่ใช่กระเพาะอาหารนี่ระบบทางเดินอาหารใช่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  เก็บเก็บไปก่อนเลยใช้คอสิบสี่รอซอมบี้เราตอนนี้ยังเป็นช่วงระยะฟักไข่นะโอเคตอนนี้เริ่มติดเชื้อถึงหนึ่งร้อยคนแล้วครับ อ่ะ อัพน้ำเสร็จแล้ว ตอนนี้เริ่มเกิดอาการปวดหัว ปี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 แล้วฮะ ตอนนี้สมองเริ่มปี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 ตอนนี้ภาวนาให้มันลามไปทั่วทั้งทวีปเนาะ ไอตัวเราไม่ต้องกังวลนะฮะ เรื่องการที่มันอยู่พวกทวีปเกาะแล้วกลัวว่าซอมบี้เราจะไปไม่ถึง ตอนนี้ทางได้มีการใช้แอร์ใหม่แล้ว โอเค ไม่ใช่ปัญหา โอเค เราจะอัพไว้แค่นี้นะสำหรับตัวของพาหะ ที่ผมเล่นหลายๆรอบผมก็จะอัพไว้ประมาณเนี้ย มันจะสร้างการติดเชื้อได้แล้ว ที่เหลือเราจะไปลงตัวของการดื้อยา เราจะลงของตัวดื้อยา อือฮึ ส่วนตัวของที่จะอัพตัวของที่มันเป็น skill เกี่ยวกับซอมบี้ได้ เราต้องอัพตัวของโรคเนี่ยมาให้ถึงจุดหนึ่งก่อนนะ ที่มันจะมีเป็นแบบการอัพแบบสีดำๆอ่ะ มันจะเป็นการอัพที่เป็น ability พิเศษเพิ่มขึ้นมาเป็นของซอมบี้นะครับ ตอนนี้ สามแสนไม่ใช่สามแสน สาม สามหมื่นห้าหมื่นกว่าคนแล้วจะขึ้นหลักแสนแล้วครับ ต่อไปต่อไปเราจะไปอัพทางด้านตัวของการดื้อยาหน่อย บอกเลยฮะว่ากินแล้วไม่หาย เราต้องทำให้ตัวของโรคเราดื้อยานิดนึงครับ เดี๋ยวรอค่า ดี เอ็น เอ ก่อน ตอนนี้โรคมันยังไม่ค่อยรุนแรงมากอะ โอ้ไปติดไชน่าเรียบร้อย อ่า ติดที่อินเดียด้วย อินเดียไชน่าเนี่ยเป็น อืม อินเดียมันแตกง่ายกว่าเนาะ อินเดียเป็นประเทศที่แตกง่ายมากเลย เมื่อโรคเข้าไปปุ๊บมันจะแบบ ตุ้มตุ้มตุ้มกันรวดเร็วเลย โรคเราไม่จำเป็นต้องอัพตัวของทนร้อนหรือทนหนาวใดๆทั้งสิ้นเลยฮะ ไม่จำเป็นเลย ผมลองอัพแล้วมันก็ส่งผลไม่ค่อยมากทักเท่าไหร่อ่ะ เพราะยังไงเราสามารถสั่งให้ซอมบี้เราโจมตีได้ ตอนนี้ซอมบี้ผมประสบการณ์มากมาย ตอนนี้เราติดเชื้อมากกว่าเข้า เอ็กซ์ ไอ วี ซะอีก โรค เอ่อ เขาเรียกว่าโรคเอดส์เนาะ โอเค ตอนนี้เริ่มวิวัฒนาการเองโดย โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวของไอ้นี่นะฮะ เหมือนว่าการจะถอนเนี่ยจะต้องใช้ตัวของค่า ดี เอ็น เอ ในการถอนด้วยนะ อันนี้ไม่แน่ใจครับผม ไม่ค่อยได้กดสอนเลย อะไรอะเกิดตัวของ อ่า ภัยพิบัติมันทำการ แบบแพร่กระจายโรคระบาด เขาบอกว่าแพทย์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พบโรคใหม่ที่มีชื่อว่าซอมบี้สอง ในการตรวจสอบสุขภาพตามปกติดูเหมือนว่าโรคนี้จะไม่เป็นอันตรายมากครับ แต่ต้องมีการตรวจสอบอย่างแน่ชัด แล้วก็รายงานเกี่ยวกับโรคนี้เป็นระยะระยะเนาะ โอเค ตอนนี้คนจะแตกพ่ายประเทศแล้ว ยังไงผมก็ไม่ค่อยชอบสีอันนี้อยู่ดี ไอสีของโลกนี้มันดูน่าเกลียดน่ากลัวไงก็ไม่รู้ ซอมบี้กำลังจะมา โอเค ผมบอกเลยครับว่าบ้านไหนไม่มีปานปลูกพืชไว้ บ้านนั้นจบสิ้น จบสิ้นแน่ ผมจะอัพไว้ขั้นสองนะ แล้วก็จะไปลงซอมบี้กัน ตอนนี้รอทำได้แค่รอตังไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้บินไปติดที่สหรัฐเลยครับเนี่ย ยู เอส เอ ไปที่สหรัฐเลย โลกเราไปโกอินเตอร์แล้วครับ โอเค ตอนนี้เริ่มระบาดกันแบบแผลเป็นวงกว้างนะ ไม่ค่อยเป็นกระจุกกันเลยฮะ อยู่ดีก็ไปนู่นไปนี่เลย อืม น่าจะเป็นเพราะเครื่องบินเหรอมั้ง เดี๋ยวที่จะลงตัวของอันแรกเลยฮะ ไอตัวโรคตัวเนี่ยมันคือโรคของการที่มันจะเป็นตัวของ มันจะเป็นตัวของน้ำลายไหลมากขึ้นอ่ะ มันจะทำให้น้ำน้ำลายของตัวของ อ่า host ไหลมากขึ้น ทำให้มันเกิดการติดเชื้อจากทางน้ำลายเพิ่มมากขึ้นอีกเนาะ โอเค เริ่มมีการเริ่มวิจัยตัวของโรคที่อินโดนีเซียแล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว ถึงรักษาไปก็ไม่เป็นไรฮะ ยังไงซอมบี้เราก็จะล้าอยู่แล้ว โอเค เริ่มแล้วฮะ ส่วนเจ้าชิ้นต่อไปมันจะเป็นตัวของหลังจากที่เราอัพตัวของการผลิตตัวของเอนไซม์ในปากมากใช่ไหมมันจะทำให้มันหิวบ่อยฮะ กินไม่หยุด กินยังไงก็กินไม่หยุด มันคือโรคหิวมากๆ หิวจัดๆ โอเค เอาโรคหิวมากๆ หิวจัดๆไปต่อ ต่อไปก็จะเป็นโรคตัวของโรคกระเพาะลำไส้อักเสบฮะ การอักเสบของการแบบทางเดินอาหาร ทำให้อาการอาเจียนบ่อยมากขึ้น ทำให้มีอัตราการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอย่างมากฮะ เพราะด้วยความที่ตัวของทั้งระบบลำไส้มันติดเชื้อจากการที่เราอัพ แล้วก็ทางของน้ำลายที่เราอัพด้วย ตอนนี้ผู้ติดเชื้อนั้นมากกว่าตัวของไข้หวัดธรรมดาซะอีก แย่แล้ว แย่แล้ว ตอนนี้เราแค่ตังอย่างเดียวเลย อินเดียแตกพ่ายแล้วนะ ไชน่ากำลังจะตามตาไปฮะ เริ่มเข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้ว อู้ไปติดนิวซีแลนด์ด้วยฮะ อินเดีย shutdown ตัวของเรือแล้วนะครับ อ่า เนี่ย เกิดอาการอาเจียนใหญ่ขึ้น ต่อไปก็จะอัพเป็นทางล่างนี้ครับ เพื่อให้ลงไปตัวของซอมบี้ฮะ มันจะเป็นตัวของซอมบี้ เจ้าชิ้นนี้ก็คือการที่ทำให้มนุษย์เกิดการกินคน และทำให้เกิดการติดเชื้ออย่างมากฮะ ในการที่เราไปกัดมันก็คือสั่งให้ตัวของ host ไปกัดตัวของคนอื่นเนาะ มันคือหิวมากอะหิวจนแบบกินทุกอย่าง หิวจนไม่รู้จะกินอะไร หิวจนมันกินทุกอย่าง หิวจนกินกันเอง นั่นแหละครับ แคนาดาติดเรียบร้อยแล้ว แคนาดาไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยแล้ว อัพไปเลยนี่ ต่อไปก็จะเป็นตัวของซอมบี้นะ ถ้าเกิดเราอัพตัวนี้ได้ปุ๊บ มันจะมี ability ที่เกี่ยวกับซอมบี้มาให้เราอัพขึ้นมาทันที เดี๋ยวเรามาดูเจ้าคำอธิบายของโรคตัวนี้กันเลยดีกว่า เจ้าตัวนี้มันบอกว่ามันคือการคือการสร้างโครงสร้างระบบประสาทที่ทำให้เซลล์เกิดความเสียหายแล้วก็ฟื้นคืนชีพแล้วก็ฟื้นพลังชีวิตได้ ใช่กลายเป็นซอมบี้ฮะ ก็คือร่าง host ที่เสียชีวิตไปอ่ะจะกลับคืนกลายขึ้นมาเป็นซอมบี้เนาะ ไอ้สองตัวนี้ไม่ต้องอัพนะครับ เราจะต้องเน้นอัพลงไปข้างล่างเพื่อที่ให้มันเกิด ability ข้างข้างล่างเนาะ มันจะช่วยในการเสริมความแข็งแกร่งของซอมบี้เราได้ นี่เมื่อเราอัพตัวของไอ้นี่เสร็จแล้วใช่ไหมปุ๊บไอตัวของ ability มันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นซอมบี้ the gang เดินได้กับตัวของซอมบี้คืนชีพ ใช่ใช่ส่วนเจ้าตัวนี้ยังไม่ต้องได้อัพครับ ยัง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 ไม่ต้องอัพ เราจะเน้นอัพแค่ตัวของสองชิ้นนี้นะ ส่วนตัวของโล่พวกนี้มันจะทำให้เกี่ยวกับตัวของซอมบี้เรามันแข็งแกร่งขึ้น โอเคผู้คนเริ่มพลุกพล่าน เราจะเริ่มเลยไหม ผมขออัพตัวของโล่ลงไปก่อนดีกว่า ต่อไปนี้เป็นโรคของตัวสมองครับ โรคของของของตัวสมองมันจะเป็นการแบบไอ้นี่ฮะ เซลล์สมองจะติดเชื้อทำให้การหายใจไม่ออกฮะเกิดการแบบสะสมของกรดอะไรสักอย่างที่เป็นอันตรายต่อชีวิตทำให้กระบวนการในสมองเกิดการแบบทำให้บุคลิกภาพนั้นเปลี่ยนไป อันนี้ก็จะเป็นตัวของอ่า buff ของซอมบี้แล้วตรงนี้จะเป็น buff ของซอมบี้ฮะมันมันมันก็คือจะทำให้การไหลเวียนของสารอาหารไปยังอ่าตัวของอ่าเขาเรียกว่าไงสมองนะทำให้การเคลื่อนไหวแล้วก็การประสานงานดีขึ้นความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะโดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมในเมืองมันจะเป็น buff ซอมบี้นะทำให้พวกแบบซอมบี้เวลามันโจมตีเมืองใหญ่ๆจะทำให้ซอมบี้เรานั้นแข็งแกร่ง ไปเลย แล้วก็จะมีอัพข้างล่างอีกสองอันครับ ตัวของข้างล่างที่มันเป็นปากเนี่ย มันจะเป็นตัวของทำให้กล้ามเนื้อเคี้ยวของมันนะทำให้ซอมบี้สามารถกัดผ่านเสื้อเกราะหนาๆมันจะเอาไว้ต่อกรสำหรับพวกซีคอมเนาะที่มันเป็นองค์กรในการจัดการซอมบี้ ส่วนไอตัวข้างบนเนี่ยจะทำให้การผลิตตัวของฮอร์โมนในการเจริญพันธุ์ทำให้เกิดการเผาผลาญไขมันอย่างรุนแรงเพื่อสร้างกล้ามเนื้อฮะทำให้ซอมบี้เราแข็งแกร่ง ความรุนแรงของซอมบี้จะเพิ่มมากขึ้นเนาะโอเค เริ่มมีการรักษาแล้วฮะไม่ต้องกลัว ตอนนี้ผู้คนอ่าตัวผู้ผู้คนตายไอตัวของไอนี่เพิ่มมากขึ้นแล้ว แล้วก็กลายเป็นผู้คนติดเชื้อร้ายแรง เอ่อทีนี้ไอเนี้ยถ้าเกิดซีคอมยังไม่มาเราไม่จำเป็นต้องอัพเจ้าตัวนี้เนาะเราจะไปตัวของซอมบี้เดินได้ซอมบี้เดินไอเดินได้ก็คือสั่งให้ซอมบี้มันเดินข้ามผ่านประเทศความผ่านรัฐเนาะช่วยให้แบบซอมบี้เดินผ่านแม่น้ำแล้วก็โจมตีแดนใหม่ๆได้ ถ้าอัพไปข้างบนเนี่ยตัวของข้างตัวของข้างบนเนี่ยมันมันจะบอกว่าซอมบี้เนี่ยจะโฟกัสไปที่ผู้นำของฝูงฮะโดยให้ซอมบี้มันจะเน้นไปทางทิศทางเดียวกัน แบบให้ซอมบี้เกาะกลุ่มอ่ะนั่นแหละส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ก็เป็น level up ครับทำให้ซอมบี้มีแนวโน้มที่จะตามฝูงมากขึ้นนะทำให้มันรวมฝูงกัน ก็คืออยากให้ซอมบี้มาเยอะก็คือต้องอัพตัวนี้ แล้วก็ต้องอัพตัวเนี่ยตัวนี้ไปด้วย แต่จริงๆอัพอัพตัวนี้ไปก่อนก็ได้สำหรับการเดินทางของซอมบี้จะใช้ ดี เอ็น เอ นะครับ ตอนนี้ก็คือความสามารถของซอมบี้เนี่ยพร้อมใช้งานแล้ว เราจะสามารถกดตรงมุมตรงนี้นะเพื่อสั่งให้เกิดการใช้งานของ Passive Skill ที่เราใช้มา เดี๋ยวลองซอมบี้เยอะๆก่อนครับ เดี๋ยวรออัพตัวของไอ้ฝูงซอมบี้เยอะๆก่อนเราจะได้ขนซอมบี้ไปทีเดียวเนาะ นี่กดปุ๊บจะสามารถสั่งซอมบี้โจมตีอ่ะโจมตีเม็กซิโกเลย ตอนนี้เราได้เปลี่ยนกายคนให้กลายเป็นซอมบี้ นี่สั่งโจมตีไปเลยฮะ ตอนนี้เราฆ่ามากกว่าไข้หวัดสเปนอีก ได้เป็นประมาณหกหมื่นตัวเองเหรอ โอเค ตรงนี้มันต้องแข่งคือซอมบี้เราจะตายหมดก่อนหรือว่าเราจะติดเชื้อได้ได้ได้มากกว่าก่อนอ่ะ มันต้องแข่งกันเนาะ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งผมต้องไปลงไอ้นี่เพิ่ม อ่ะเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงฟันตรงนี้เพิ่มหน่อยดีกว่า ไอ้ข้างล่างนี้มันคือตัวที่จะทำแบบไอ้เนี่ย มันคือการเพิ่มขึ้นของฮอร์โมนทำให้มวลกล้ามเนื้อแล้วก็น้ำลายของซอมบี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากครับความความรุนแรงก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันทำให้ซอมบี้แข็งแกร่งขึ้นด้วยแหละ ความรุนแรงของโรคก็เพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันฮะ ตอนนี้เริ่มมี ซีคอม แล้วฮะ โปรเจกต์ ซีคอม ขึ้นมาเรียบร้อย ถ้าเกิดตัวของโปรเจกต์ ซีคอม มันขึ้นมาปุ๊บเราควรจะทำลายตัวของโปรเจกต์เลย เดี๋ยวรออัพขั้นสามฮะเดี๋ยวผมค่อยไปตรงนี้เนาะ เนี่ยทุกคนเห็นโปรเจกต์ ซีคอม ตรงนี้ปะอ่ะ อัพขั้นสามฮะ แล้วก็ให้ซอมบี้เกาะกลุ่มกัน ซอมบี้เกาะกลุ่มกัน เจ้าตัวนี้ก็คือซอมบี้ที่สามารถ สามารถมันเป็นแบบการที่มันจะสลายมวลนะทำให้ซอมบี้บวมขึ้น สามารถลอยน้ำได้ ฮ่าฮ่ามันคือซอมบี้กระแสน้ำ ส่วนไอ้ข้างล่างเนี่ย มันมันจะเป็นทำให้การเคลื่อนไหวอะทำให้ซอมบี้ประสานงานกันเป็นกลุ่มได้ดีขึ้น จึงจะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ได้ฮะ อัพไปเลย หลังจากนี้ตอนนี้ซอมบี้ได้ทำการทำลายแล้วฮะ เริ่มทำลายเมืองต่างๆมากมายแล้ว ที่เนี่ยเราจะส่งซอมบี้ไปตีของซีคอมนะ โอ้ยเยอะเยอะเยอะผมกดไม่ทัน โอเคเดี๋ยวส่งซอมบี้ตีซีคอมฮะ เอามันมันได้มันได้แค่เมืองใกล้ๆเนาะ ซอมบี้สี่ล้านตีซีคอมเลย แล้วดูกันว่าซีคอมจะแตกไหม หยุดก่อนหยุดก่อนผมจะได้กดรับได้ มันกด pause ตัวไหน spacebar ป่ะอ๋อใช่ใช่กด pause spacebar นี่เราก็จะกดให้ซอมบี้นั้นแข็งแกร่งแข็งแกร่ง แล้วก็ไอไอเจ้าไอเจ้าโรคตัวเนี่ยมันจะบอกไว้ว่าดูอาจจะความความเสียหายของทำให้ผู้ติดเชื้อเลียนแบบการเคลื่อนไหวของกันและกันทำให้การนำทางผ่านสิ่งกีดขวางในความเร็วอ๋อซอมบี้เรียนรู้ฮะของตัวแรกที่เคยผ่านไปได้ก็จะเรียนรู้ตามไปไป แล้วก็สารอาหารที่ถูกดึงออกจากส่วนต่างๆฮะจะทำให้ศพกลับมาซ่อมแซมร่างกายให้ด้วยแจ๋วสุดๆแล้วก็จะไปลงตัวของกล้ามเนื้อเลยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็จะมีอีกสองทางให้เลือกครับเป็นทางข้างบนกับทางข้างล่าง สำหรับไอ้ทางข้างบนน่ะมันจะมันจะมีคำอธิบายบอกว่าการขยายพันธุ์ในแบบต่อมไร้ท่อเนาะทำให้ผิวหนังบางส่วนแข็งเหมือนแบบมีหินปูนเกาะอยู่ทำให้ซอมบี้ได้เปรียบในการต่อสู้ ก็คือถ้าเกิดเราจะต่อกรกับเจ้าซีคอมควรอัพข้างบนฮะส่วนไอตัวของข้างล่างนี่จะเป็นตัวเกี่ยวกับน้ำลายเนาะกรดไหลอ่าเป็นกรดจากในกระเพาะฮะมันจะทำให้แบบน้ำลายกลายเป็นกรดเพิ่มความรุนแรงในการซอมบี้ในการต่อสู้เหมือนกัน ability เนาะ ทั้ง ability ทั้งคู่ในการต่อกรกับซีคอมซีคอมผมตีไม่แตกว่ะตรงนี้ผมตีไม่แตกว่ะ เดี๋ยวอัพตัวของซอมบี้คืนชีพไปด้วยลองตีสักยกไหม ไปเดี๋ยวผมลองอีกสักยกดู เจ็ดล้านแตกไหม น่าจะแตกนะ เจ็ดล้านนี่ไม่แตกนี่ แย่อยู่นะฮะ หยุดก่อนฮะหยุดก่อนเดี๋ยวผมกดรับนี่ไม่ทัน แตกไหมซีคอมไม่แตกฮะแป๊บนึงซีคอมมันไม่แตกฮะเดี๋ยวผมต้องให้ซอมบี้ผมมันเก่งขึ้นก่อน เดี๋ยวอัพน้ำลายเลยไปเลยฮะส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือมันจะทำให้ตัวของ host เจริญพันธุ์กระตุ้นให้กะโหลกในแบบมันช่วยทำให้มันหนาขึ้นนะทำให้สมองกับกะโหลกมันหนาขึ้นเดี๋ยวเราไปข้างล่างดีกว่าไหมไปทางกฎของการโจมตีดีกว่าไหมมันคือการแบบจะทำให้ กล้ามเนื้อของขากรรไกรบางส่วนสามารถพ่นน้ำลายได้ออกมาไปต่อเลย และข้างล่างนี่จะเป็นแบบตัวของอ่า Boomer ใน Resident ไม่ใช่ใน Dead for Dead ปะส่วนผสมของกรดไฮดริกที่ผสมในตัวซอมบี้เพื่อเพิ่มความรุนแรงในตัวของซอมบี้ได้ด้วย นี่เป็นเหมือนตัว Dead for Dead นะที่มันสามารถพ่นอ้วกได้ ตอนนี้เงินไม่มีเดี๋ยวทีนี้เราต้องไปอัพซอมบี้คืนชีพกันกันกันหน่อยฮะซีคอมมันจะแข็งแกร่งขนาดมันตีกับซอมบี้ที่อยู่ในประเทศนี่แตกได้เลยเหรอวะไอ้เมื่อกี้มันไม่เขียนว่าตัวสารทีคอมโดนทำลายไปแล้วน่ะ โดนซอมบี้เจ็ดสิบล้านตัวเราโจมตีไปแล้วเดี๋ยวผมจะส่งซอมบี้จากตัวประเทศเนี่ยไปยังเกาะกีแลนด์นะครับไปเลย นี่ซอมบี้ผมว่ายน้ำไปแล้ว ตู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  ตูมแล้วประเทศนี้ก็จะแตกพ่ายนะฮะแล้วก็จะส่งจากไอเนี่ยไปตรงนี้ต่อ มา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  ไปเลยลูก นี่มันก็จะไปอย่างนี้แล้วก็ตูมแล้วประเทศนี้ก็จะแตกพ่ายฮะเราจะทำงี้ไปเรื่อยๆฮะ เราจะส่งตรงนี้ อ่าเอาเอาใกล้ๆกันไปตรงนี้ต่ออืมฝูงซอมบี้ตูม แล้วก็รอประเทศนี้แตกครับ ตรงรัสเซียกำลังจะแตกพ่ายฮะเดี๋ยวรอประเทศนี้แตกก่อน อ่ะเดี๋ยวผมให้ซอมบี้ว่ายน้ำตรงนี้เลย แป๊บหนึ่งมันต้องส่งอย่างนี้ แล้วก็มาตรงนี้ตอนนี้ซีคอมได้สร้างแนวป้องกันสำคัญในประเทศโปแลนด์ครับเพื่อรับมือกับฝูงซอมบี้ แล้วก็พลเรือนและทหารได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะต่อกรซอมบี้ฮะที่โปแลนด์เหรอที่นอร์เวย์ตอนนี้ยังไม่รอดฮะโปแลนด์คืออยู่นี่เนาะเป็นฐานซอมบี้ถ้าเกิดผมเอาซอมบี้จากรัสเซียประมาณเก้าสิบเก้าล้านตัวไปโยนใส่มันนะ ออกไปไม่ถึงเนาะ ยี่สิบสามล้าน ยี่สิบแปดล้านอ่ะผมเอายี่สิบแปดล้านตีเลย สามล้านไปสิบล้านฮะแตกปะ ไม่น่ารอดนะเนี่ย ซอมบี้ผมไหวปะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผม อ่าอัพกดให้มันเพิ่มก่อนจริงๆผมอยากจะเก็บเงินไว้อยู่นะ ผมกลัวเงินผมหมดแล้วแล้วผมก็ตายอ่ะ แตกป้าไปแตกป้างั้นเดี๋ยวเราต้องเสริมทัพนะฮะ สิบสองล้านเอาสาสิบสองล้านไปช่วยน่ะ หกล้านตัวฮะไป อันนี้มีสองล้านตัว แปดล้านตัวเจ็ดล้านศูนย์ตัวยี่สิบ ยี่สิบสี่ล้านไปต่อฮะ สิบหกล้านแล้วฮะ ตอนนี้การควบคุม monster ได้ทำการปรับปรุงแล้วก็แบบมันปรับปรุงแล้วก็ทำการ แบบอ่าเสริมกล้ามเนื้อไปที่ต้นขาด้านหน้าฮะทำให้พวกซอมบี้บางตัวสามารถวิ่งตามไล่เหยื่อได้แบบสามารถวิ่งแบบโคตรเร็วเป็นซอมบี้ตัวเร็ว ซอมบี้ตัวแรงฮะ สิบหกล้านตัวมีอีกฮะไปเพิ่มอีก ได้มากี่ตัวอีกสิบล้านตัวฮะไม่น่ารอดแล้วนะฐานซีคอมตรงนี้น่าจะแตกพ่ายนะเนี่ย ไม่น่าไม่น่ารอดไปบอกใครแล้วที่เหลือซอมบี้จะตายแล้วนะเหลือแค่กระจุกอยู่ตรงเนี้ยเมื่อมันมันปกติฮะเพราะซอมบี้มันไม่มีอะไรกินเดี๋ยวมันก็ตายไปเองฮะ เพราะมันไม่มีตัวของไอ้นี่ไป หล่อเลี้ยงมันเนี่ยถ้าเกิดมันกินสิ่งมีชีวิตหมดแล้วก็เป็นปกติที่มันจะตายไปเองเนาะทีนี้ก็รอเวลาเท่านั้นฮะที่จะทำให้ประเทศโปแลนด์นั้นแตกพ่ายนิดเดียวให้จะแตกพ่ายเรียบร้อยแล้วอีกซอมบี้ผมเหลือแค่ เอ่อประมาณเจ็ดสิบสามล้านตัว แล้วก็มีสิบเก้าล้านตัวอยู่ที่โปแลนด์มันไม่มีแอบซ่อนตรงไหนเนาะ ถ้าเกิดมันมีมนุษย์แอบซ่อนไหนผมคงจะเจ๊งอ่ะ นี่เนี่ยชนะแล้ว ตอนนี้ได้บอกว่าตอนนี้ด็อกเตอร์ซอมบอสของเราได้ทำลายมวลมนุษยชาติแล้วซอมบี้ไร้สมองที่ติดเชื้อตัวของซอมบี้ได้เกิดไล่ล่าแล้วก็กัดกินผู้มีชีวิตรอดมนุษย์ทุกคนคนสุดท้าย ซอมบี้ก็ได้สลายตัวในโลกไม่ช้าทั้งโลกก็กลายเป็นโลกที่ว่างเปล่า ไม่เหลืออะไรเลยเพราะซอมบี้ไม่มีอะไรกิน ซอมบี้ชนะ นี่น่าจะต้องรอซอมบี้หมดค่ะ โอเค นี่ยังชนะแล้ว วู้ฮู้วู้ฮู้เราสามารถจัดการซอมบี้ได้หมดแล้ว ใช้เวลาไปประมาณเกือบสองปีเนาะ หกร้อยห้าสิบห้า วัน ได้ต้อง total score ต้องสี่ดาวเนี่ย สี่ดาวได้ป่ะ งั้นสี่การติดเชื้อแล้วกัน โอเคครับทุกคน สำหรับเจ้าเชื้อไวรัสวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละในการเล่นของเจ้าตัวเนาะ เดี๋ยว part หน้าจะเป็นตัวอะไรเข้าไปดูอีกทีนะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับผม บาย